เนี่ยคือแบบต้องดูค่ะ อยากไปขึ้นที่ยาย เราก็อยากโยนให้เธอนะ พูดอะไรไกลเสียให้จะได้บ่แย่งกันปั๊บ สวดสวดงามสวดสวด
แต่อีตนเนาะ
เนี่ย
นี่ตัวยังไง
ไป ไกลๆ โอ้ พูดอะ
โอ
โอ้
้ โอ้พุ่นน่ะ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 
สวด ป้าพญาคอมันพูดอะมึงดู โอ้ my god
พุ่นน่ะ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 
เอาอีได้ พูดอะ
คนขโมยอาหาร
เบิ่ง โอ้ my god พูดอ้าปากก็บอกแพ้ๆอยู่
ป้าตัว
ลาหิวเข่าบ่ลูกลาหิวเข่าอะอะ
มาขโมยยังไงแท้
ลาหิวเข่าถ้ารักของมูอ่างเจ้าของเบิด ลาหิวเข่าอะกินลูกกินกินกินให้มันอ้วนกว่าเก่าโลด ตายเขากินกระซังมัน
หลาย
ได้ตาย
เขาอยู่
เห็นบ่มันตายตอนนั้นตัวซ้ำเสาก่อน
เขาอยู่ที่ข้างคนไปนอก
มันตายตัวซ้ำเสาก่อนเสียแถวแล้วปีไก่ไปก่อน นี่ ป๊าบ ไม่ได้ตกลงไปเด้อ
เออ ไปเห็นที่คนเขายังหลาย
ไม่ได้ตกลงไปเด้อมันเขมือบเจ้าด้วย
ฮะ
โอ้ยตัวบักเยอะ
หมดแล้วหมดแล้วเขายังหลาย
ตาย บอกกำลังกายมันเป็นทีแบบเป็นบ่นี่ <laughs> มันออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
<laughs> มันถึงอ้วนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ออกกำลังกายก็คือ